สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา สิบ บาท เมนูของทางร้านนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวชามเล็ก สิบ บาท ไปจนถึงชามใหญ่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ และทางร้านจะมีเป็นน้ำหวานแล้วก็น้ำดื่มบริการตัวเองนะคะ น้ำหวานก็จะมีกระเจี๊ยบโอเลี้ยง แล้วก็น้ำลำไยค่ะ ตอนนี้ลุงกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
ตอนนี้ลุงลวกเส้นรวมครับ
อันนี้เป็นชามละเท่าไหร่คะ ใหญ่มาก
ชามยักษ์ลุงพิเศษร้อยเดียวจ้า
หนึ่งร้อย บาทเองนะคะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ครับลุงฝนครับ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเส้นประโดกครับ ขอถามลุงว่าครับ ก่อนที่ลุงจะมาขายลุงทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่
แต่ก่อนเป็นพนักงานบริษัทครับ
เป็นพนักงานบริษัททั่วไปทำงานทั่วไปครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก่อนเริ่มธุรกิจทำไมลุงถึงได้มาอยู่ที่ตรงนี้ครับ มาขายตรงนี้ลุงมีที่อยู่แล้วหรือว่าเป็นของใครอะไร
ก็ ลุงยังเช่าเขาอยู่ครับ
อ๋อยัง
เป็นที่เช่าครับ
อันนี้เป็นที่เช่านะ
ครับผม
แล้วทำไมลุงถึงเลือกขายเป็นก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวน่าจะเป็นอาชีพที่หาเงินง่ายครับเพราะว่าลูกค้าต้องกินทุกวันครับ
อืม
ครับผม
ครับ
ค้าขายน่าจะ work สุด เป็นเรียกอาชีพค้าขายครับ
ครับ เอ่อ ในช่วงที่มีสถานการณ์โควิด หรือสถานการณ์ร้ายแรงครับ ลุงมีวิธีปรับตัวยังไงครับ ในตอนที่ลุงยังค้าขาย
โอ้ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ลำบากมากช่วงครับ ก็คือ ตอนเน้นใส่ถุงครับ ไปทานที่บ้านครับ
อืม
ผมคือช่วงหนึ่งเขาจะห้ามนั่งที่ร้านนะฮะก็จะสั่งผ่าน
มีมา
Delivery ครับ
อืมครับ
ครับผม
ค่ะ คือลุงฝนเปิดร้านนี้มาแล้วกี่ปีเหรอคะ
ปีนี้ก็ครบรอบ สิบห้า ปีครับ เป็นมา สิบห้า ปี
แล้วทำไมหนูอยากรู้ว่าถึงมีชามเริ่มต้นที่ สิบ บาทคะ
โอ้ครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ จุดขายของลุงฝนคือชามสิบบาทครับ เด็กก็ทานได้ครับ
อืมดีมากเลย
ผู้ใหญ่ก็ทานได้ครับ คือหลายชามหลายเส้นครับ อิ่มอร่อยครับ สั่งได้ทุกเส้นชามเล็กครับ
เพราะว่าส่วนมากในนี้เป็นหมู่บ้านนะคะ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยลุงฝนขายได้เยอะไหมคะ
แต่ก่อนเยอะมากแต่ช่วงนี้ครับเศรษฐกิจแย่ครับ
อืม
ก็พอประคองได้ครับ
ครับสิถามว่าลุงเฮ็ดอยู่นี่มีจักสาขาครับ
ครับผมตอนนี้โคราชก็มีอยู่สองสาขาจ้ามีหนองกระทุ่มสาขาหนึ่งแล้วก็ประดู่โคกไผ่หนึ่งสาขาครับ
อืม
สองสาขาครับผม
สองสาขานะครับแล้วในอนาคต ลุงสิวางแผนจั่งใดต่อไปครับ ต่อยอดการขายรักษาลูกค้านั่นนู่นนี่
ครับตอนนี้ก็มีลูกค้ามาติดต่อขอแฟรนไชส์ครับ
อ๋อซื้อแฟรนไช
ครับผม
ส์ขายแฟรนไชส์
ก็คือให้เขาไปในราคาที่ว่าช่วยเขาครับ
อืม
ช่วยเขาคือไม่ได้เอาคิดเป็นเงิน
ช่วยกันแม่นครับให้เขาไปเป็นอาชีพ
จ้าช่วยให้เพราะเขาไม่รายได้ครับผม จ้า
อืมครับ
ก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมีใจหลักครับค้าขาย ครับ
แม่นครับ
ถ้าใจหลักไปเด็ดสวยครับผม
ครับ เดี๋ยวให้ลุงฝากช่องทางติดตามการสั่งซื้อช่องทางการขาย ในพวกแอป ในพวก TikTok อิหยังของลุงอะครับ
ครับผมฝาก Delivery ลุงฝนนะครับมีสองช่องทางครับเด้อ ไลน์แมนกับ Shopee ครับ แล้วก็ในเพจลุงฝน เป็นเฟซส่วนตัวนะครับพัชรพลทองท่า กับ TikTok ลุงฝนลุงฝนก๋วยเตี๋ยวเรือสิบบาท เบอร์โทรครับศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม ฝากร้านลุงฝนด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์หนึ่งร้อยบาทที่พวกเราสั่งไปนะคะ แล้วก็จะมีน้ำด้วยนะคะ จะมีกระเจี๊ยบ โอเลี้ยง แล้วก็ลำไยนะคะทุกคน
ผ่านหน้ากล้อง
สดชื่น
โอ้
นี่ไงมันกอดกันแล้วอะ
ใครรับผิดชอบ
แก้วนี้แค่สิบบาทเอง พวกเราขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ย่าฉันจะตักยังไง
ฝากอุดหนุนร้านคุณลุงด้วยนะคะ เย้